พี่น้องนะคะ หลังจากมื้อวานนี้นะคะ ก็มีเหตุการณ์ใหญ่ๆ เกิดขึ้นอยู่สามประเด็นเลย สำหรับแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สิรอลุ้นรอจับตาสำหรับสามหัวข้อนี้นะคะ เป็นอย่างมากเลยบัดเถาะพี่น้อง เหตุการณ์หยัง หนึ่งก็สิเป็นทางข่าวการเมืองพุ้นล่ะค่ะ ข่าวการเมืองก็สิเป็นอิหยัง ก็คือว่าได้มีการโหวตนายกครั้งที่ 2 ก็คือคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์พี่น้องค่ะ แล้วก็เหตุการณ์หยังอีกก็คือว่ามื้อวานนี้นะคะ สำหรับบอสโจก็ได้มีการปล่อยเพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน เพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งออนแอร์สู่โซเชียล ช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ในเวลา 9 นาฬิกา 9 โมงเช้านะคะ แล้วก็แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็พากันดันอย่างเต็มที่ ดันแบบสุดฤทธิ์ ทีมงานขอบตาดำเลยก็ว่าได้พี่น้องค่ะ จนเฮ็ดให้ตอนนี้พี่น้องนะคะ คนเข้าไปเบิ่งยอดวิวตอนนี้นี่ 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายๆ คนก็พากันดัน พากันสู้ พากันแชร์มาตั้งแต่พุ้นแหม ตั้งแต่ 9 โมงเช้า 9 นาฬิกา มื้อวานนี้พุ้นแหมพี่น้อง จนตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะคะ 1 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บัดนี้ต่อไปก็ลุ้นหยัง ก็คือว่าลุ้น 2 ล้านวิวนะคะพี่น้อง แล้วบัดนี้สำหรับมื้อนี้พี่น้องนะคะ เหตุการณ์หยังเกิดขึ้นนะคะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องนะคะ เหตุการณ์หยังเกิดขึ้นก็คือว่าสำหรับบอสโจ แล้วก็ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ หลายๆ คนก็สิมีการเดินทางไปทำการแสดงนะคะ ในงานมื้อนี้สาวน้อยนะคะ อยู่จังหวัดสุรินทร์พี่น้องนะคะ ผู้ใดที่อยู่ใกล้หรือว่าอยู่ไกลก็สามารถไปให้กำลังใจเพิ่นได้เนาะพี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับงานมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกนะคะ วันที่ 20 กรกฎาคมพี่น้องนะคะ 20 กรกฎาคม แล้วก็หลายๆ คนก็ว่าเป็นมื้อแรกแหกหมาน หลายๆ คนก็ว่าจั่งซั้นพี่น้อง แล้วบัดนี้สำหรับศิลปินที่สิไปร่วมนะคะ สิเป็นผู้ใดแน่ หลักๆ เลยพี่น้องก็คือทางบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋ง และอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง แล้วก็ศิลปินอีกหลายๆ คนพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้สิมีศิลปินเข้ามาเสริมทัพอีกสามคนนะคะ เป็นผู้ใด ก็คือว่าสามคนนี้นี่ได้มาจากการออดิชั่นในมื้อวานนี้นะคะ สำหรับมื้อวานนี้หลายๆ คนก็สิรู้ว่าบอสโจก็ได้มีการออดิชั่นนะคะ ออดิชั่นศิลปินที่เข้ามาออดิชั่นทั้งหมดนี่ 45 คนประมาณพี่น้องนะคะ ประมาณ 45 คน แล้วก็ผ่านเข้ารอบนี่ทั้งหมดพี่น้องนะคะ 14 คนพี่น้องนะคะ แล้วก็คนที่สามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ก็มีอยู่สามคนนะคะ ก็เป็นผู้ใดแน่ หนึ่งก็สิเป็นคุณแซมนะคะ แล้วก็สองก็สิเป็นคุณป๋อมแปมนะพี่น้อง สามก็สิเป็นคุณตัน วรสันต์รถไปพี่น้อง ซึ่งสำหรับสามคนนี้ก็สิได้มาร่วมเสริมทัพในงานมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในค่ำคืนนี้นำนะคะ สำหรับผู้ใดที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเพิ่นนำนะพี่น้อง ก็ต้องมารอเบิ่งว่าเพิ่นสิร้องดีส่ำใด อีหล่าเห็นลีลาการร้องของแต่ละคนแล้วพี่น้อง โอ้ย เสียงดีแฮง แล้วก็โดยเฉพาะคุณป๋อมแปมนี่ หลายๆ คนก็ว่าเพิ่นคือชื่อคืออ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงแท้พี่น้อง ชื่อคือกัน ชื่อคล้องจองกัน แล้วก็บ่ว่าสิเป็นการเว้าหรือว่าการแต่งตัวหรือว่าลีลาการฟ้อนนี่พี่น้อง แฮ่งคือกันไปใหญ่ สำหรับคุณป๋อมแปมกับอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะคะ พอแต่เว้าถึงอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงแล้วพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใด เพิ่นก็ได้มีการเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่พี่น้อง เปลี่ยนหยังก็คือว่าได้มีการเปลี่ยนจมูกแท่งใหม่พี่น้อง ซึ่งหลายๆ คนก็ว่าต้องปังต้องพุ่งอย่างแน่นอนสำหรับจมูกแท่งใหม่ของทางอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ถือว่าเพิ่นได้เดินทางไปกรุงเทพมหานคร หลายๆ คนก็สิรู้อยู่พี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้สำหรับมื้อนี้เพิ่นก็น่าสิเริ่มงานนะคะ เริ่มงานมีสาวน้อยนะคะ สำหรับจมูกแท่งใหม่นี้ก็ถือว่าอีหล่าเชื่อว่าต้องปังแล้วก็ต้องดังอย่างแน่นอนสำหรับคุณอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง บ่ว่าสิเป็นหน้าตา แล้วก็เสียง แล้วก็ลีลาการฟ้อน แล้วก็ชุดต่างๆ พี่น้อง เพิ่นนี่ โอ้ย สุดยอดแฮงนะคะ เพิ่นก็ได้มีการประกาศโพสต์ส่งต่อชุดผ้าไหมที่เพิ่นได้ใส่ในช่วงที่ก่อนสิปิดฤดูกาลนะคะ ที่เพิ่นใส่ช่วงนั้นนะคะ แต่ละชุดนี่งามทั้งนั้นเด้พี่น้องนะคะ แล้วก็แต่ละชุดที่เพิ่นใส่นี่ โอ้ย งดงามนะคะ ผ้าไหมละไมแสงทองว่าซั่นล่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ได้มีการส่งต่อ สามารถเข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นได้พี่น้องนะคะ อ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนะคะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ว่าเพิ่นได้มีการส่งต่อชุดหยังแน่นะคะ สำหรับคุณอ๋อมแอ๋มนะคะ กะบัดนี้นะคะ มื้อนี้กะถือว่าเพิ่นกะน่าสิได้ไปร่วมงาน คันบ่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคันหาไปเฮ็ดจมูกแล้วอาจสิบ่ได้ไปขึ้นหรือว่าจั่งใดก็ต้องรอเบิ่งนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็เป็นว่าที่นางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลหน้านำพี่น้องนะคะ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานี่พี่น้องนะคะ สำหรับคุณอ๋อมแอ๋มนี่เพิ่นนี่ โอ้ย เรียกกระแส กระแสนี่มาแรงแฮงนะคะ กระแสมาแรงอีหลีนะคะ ขนาดเพิ่นบ่ทันได้เป็นนางเอกหมอลำอย่างเต็มตัวก็ยังมีกระแสมาแรงขนาดนี้ แล้วก็แฟนคลับ FC ก็ให้การต้อนรับเพิ่นอย่างดี แล้วก็บ่ว่าสิเป็นการวางตัวพี่น้อง การวางตัวแล้วก็ชุดต่างๆ เพิ่นนี่ โอ้ย สุดยอดแฮงนะคะ สมแล้วกับที่ว่าสิเป็นว่าที่นางเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ซึ่งสำหรับในฤดูกาลหน้านะ อีหล่าก็เชื่อว่าเพิ่นได้มีการส่งต่อชุดผ้าไหมเพิ่นไปแล้วเนาะ บัดนี้ ต่อไปฤดูกาลหน้าเพิ่นก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่อย่างแน่นอน เพิ่นก็ต้องยก ยกชุดใหม่มาให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันอย่างแน่นอน เพิ่นบ่ให้ซ้ำกันอย่างแน่นอนพี่น้องนะคะ ก็ต้องรอเบิ่งความอลังการงานสร้างนะคะ สำหรับคุณอ๋อมแอ๋มก็ว่า รับรองได้เลยว่านะคะ ในฤดูกาลหน้านะคะ สิพ้อกับความแปลกตาแปลกใหม่อย่างแน่นอนนะคะ เพิ่นก็สิเฮ็ดอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าอาจสิบ่ดีกับหลายๆคน หลายคนอาจสิบ่มักหรือจั่งใด แต่ว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน แล้วก็แปลกตาแปลกใหม่อย่างแน่นอน เราก็ต้องรอเบิ่งรอเป็นกำลังใจให้เพิ่น สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้สำหรับสาวน้อยเพชรแพง แล้วก็คนที่สิมาเสริมทัพนำสามคนนะพี่น้อง ที่ได้ผ่านการออดิชั่นในมื้อวานนี้นะพี่น้อง ก็ต้องรอไปเป็นกำลังใจให้สำหรับสามคนนี้นำ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงสู่ผู้สู่คน อีหล่าก็บ่แน่ใจว่าในมื้อนี้นี่นะคะ ผู้ใดสิไปแน่นะคะ แต่ว่าบอสโจก็ว่าประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครึ่งหนึ่งนะพี่น้อง ที่สิไปในมื้อนี้นะคะ อีหล่าว่าผับน่าสิแตก ผับสิแตกอีกละไปนะพี่น้อง สำหรับแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรแพงส่วนมากก็สิมีแต่ผู้เฒ่าแม่นบ่ล่ะ ผู้เฒ่าบัดนี้คือสิได้เข้าไปเบิ่งเนาะบัดนี้ คือสิได้เข้าไปเบิ่งในอันสาวน้อยเพชรแพง คือสิได้เข้าไปเบิ่งในงานมื้อนี้นำเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ เราต้องรอเบิ่งว่ามื้อแลงนี่ล่ะ บอสโจอีหล่าก็สิว่าเพิ่นก็สิลงคลิปอย่างแน่นอนนะคะ เราก็ต้องรอเบิ่งรอติดตามในช่องยูทูบสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ